ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดย
ไทยสไมล์ สวัสดีค่ะ
อายาเด็กสาวชาวอาขาอายุ ยี่สิบ ที่เกิดมาท่ามกลางความรักของพ่อแม่ ที่แม้ว่าจะยากจน แต่พ่อก็ได้เสียชีวิตลงเมื่ออายามีอายุเพียงเก้าขวบ แต่อายาและน้องชายต่างก็สู้ชีวิต ค่ะ มารู้จักกับหลวงพ่อได้ยังไง
อ๋อ ตอนแรกหนูไม่ หนูไม่มีที่เรียนนะคะ หนูกะว่าจะไม่เรียนต่อ หนูเรียนปีหนึ่งเสร็จแล้วหนูกะว่าจะไม่เรียนต่อ
อืม
แล้วพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อส่งเรียนให้เอาไหม เดี๋ยวพ่อจะส่งเรียนให้ จะส่งตังค์ให้เดือนละสามพันนะคะ
อืม
แล้วพ่อ แล้วหนูก็บอกว่าโอเค ถ้าพ่อจะส่งเรียนหนูก็จะเรียนค่ะ
อืม ไปขอความเมตตาจากท่านได้ยังไงจ๊ะ ใครเป็นคนแนะนำ
คนที่ดูแลน้องชายหนูค่ะเขาไปบอกพ่อว่าพี่ชายอาตู่ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีที่เรียน ไม่มีตังค์เรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วน้องหนูไปอยู่กับหลวงพ่อได้ยังไงอะคะ
แม่ แม่พา แม่พาไปส่งไปขอหลวงพ่อค่ะ ว่าให้ไปอยู่กับพ่อได้ไหม เพราะว่าแม่ไม่มีตังค์จะส่งเรียนนะคะ
ก็ได้เลี้ยงอาตู่ซึ่งเป็นน้องชาย <coughs> หลังจากที่เลี้ยงอาตู่ที่เป็นน้องชายก็สืบค้นดูว่า <coughs> อาตู่ยังมีพี่สาวอีกคนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่บ้าน แล้วก็กำลังจะหยุดเรียน ซึ่งเรียนไปปีหนึ่งแล้วกำลังจะเลิกเรียน ก็เลยขอให้พาไป พอพาไปที่บ้านนอกไปไกลประมาณเดินทางไปประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็ไปเห็นภาพพอดีน้องอาญาถือกระเป๋าถุงใหญ่ แล้วเตรียมเดินทางออกจากบ้านในค่ำวันนั้น ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราช่วยดีกว่า เพราะถ้าเขาถือกระเป๋าถุงใหญ่เข้าไปในเมือง ถามเขาว่าเขาไปไหน เขาจะไปทำงาน ก็ในใจก็มีคำตอบแล้วว่าเขาจะไปทำอะไร ก็เลยตัดสินใจเอาเขามาเรียนหนังสือ ตัดสินใจส่งให้เขาเรียนหนังสือตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลย อาตู่ก็คือเขากำลังเรียนอยู่ แล้วก็เขาเป็นลูกกำพร้าไม่มีพ่อแม่ แล้วก็เห็นว่าเขาคงไม่ไหวแล้วแหละ เขาต้องกลับไปวังวนตามเดิม คือเขาต้องไปอยู่ <laughs> ในป่าในดอยวังวนตามเดิม ก็เลยอยากจะเปลี่ยนชีวิตเขาให้สู่กระบวนการศึกษาให้ก้าวไกลให้เท่าทันกับคนภายนอก ตัดสินใจเอาน้องตู่มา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 ก่อน
และถ้าวันนั้นอาตู่ไม่ได้มาอยู่ที่วัดห้วยปลากั้ง ภายใต้การอุปการะของหลวงพ่อพบโชค ก็คงไม่มีวันที่สดใสสำหรับอายา พี่สาวที่กำลังจะหมดเส้นทางเดิน
ก็พี่สาวเขาก็มาหาผมมามาเยี่ยมหาผมเนี่ยฮะแล้วก็แบบเออซื้อของมาฝากผมหลายอย่างแบบเนี้ยฮะ
ในวัดนี้หนูช่วยอะไรหลวงพ่อบ้าง
ก็ตอนนั้นก็ซักผ้าหลวงพ่อใช่ไหมฮะซักจีวรนะฮะก็เจอตังหนึ่งหมื่นบาทฮะก็นำไปคืนหลวงพ่อนะฮะ แล้วหลวงพ่อก็หาทั้งวันทั้งคืนก็หาไม่เจอพอตอนเช้าผมก็มาคืนหลวงพ่อครับ
สำหรับคนที่อย่างน้องอาตูที่กำพร้าบ้างที่หมดหนทางในชีวิตเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องโดนที่สุดในชีวิตอย่างน้อยคนละหนึ่งครั้งแต่บางคนเจอหลายครั้งนั่นเป็นเพียงบททดสอบชีวิตนั่นเองเขาบอกว่าปริญญาที่ถือกระดาษติดข้างฝาบ้านยังไม่สำคัญเท่ากับปริญญาชีวิต ที่สุดแห่งชีวิตอย่างน้อยคนละหนึ่งครั้งก็ขออำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนว่าให้ใฝ่ฝันอย่าเพ้อฝันแล้วชีวิตจะดำเนินไปได้อย่างสะดวกปลอดภัยนั่นเองแต่อย่าลืมว่าอย่าประมาทในชีวิต ที่ เมื่อเดินไปแล้ว จุดสูงสุดของชีวิตก็คือการกลับคืนสู่สามัญนนั่นเอง
สำหรับความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติในหลายประเทศหลงเสน่ห์และชื่นชอบในวิถีไทย ซึ่งนอกจากอาหารไทย วัฒนธรรมประเพณีแล้ว คงหนีไม่พ้นเรื่องของแม่ไม้มวยไทย ที่ทำให้หญิงและชายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างเดินทางมาร่วมงานนี้ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นจากภายในงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบเอ็ด มหกรรมศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัวแบบไทยที่วัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามีนักมวยไทยและนักมวยต่างชาติ หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน เข้าร่วมงานนี้ ถือเป็นสุดยอดความอลังการและยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย
วันนี้เป็นวัน มวยไทย มวยไทยโลกนะครับ ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่นักมวยทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาไหว้ครูที่ประเทศไทยนะครับ นั่นก็เราจัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มองเห็นว่า สินค้าทางด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยน่าจะเป็นสินค้าที่ทั่วโลกไม่มี เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้จับมวยไทยเป็นสินค้าทางด้านการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราทุกชาติทั้งคนไทยและชาวต่างชาติต้องมาไหว้ครูในวันนี้ครับ
สำหรับปีนี้นะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยภูมิใจเสนอกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับที่ตอบสนองความเป็นวิถีไทยนะครับการสักยันต์การตีดาบการซ้อมมวยแบบโบราณนะครับรวมถึงการแสดงในเรื่องของการต่อสู้แบบไทยๆ